ตลาดสดอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับกำลังก่อสร้างใหม่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกบ่นานก็สิเสร็จนะครับ เพิ่นก็ย้ายคนขายของเข้าไปทางในเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้ หมองนี้ครับเป็นหมองนั่งรอผู้โดยสารนะครับ พี่น้องครับหมองนี้ของอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านไปย่างตลาดนะครับ พาทุกท่านมาเดินชมตลาดสดอำเภอเขื่องในนะครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นกำลังก่อสร้างตลาดใหม่เพิ่นเลยย้ายออกมานะครับ พี่น้องครับ ตลาดสดเพิ่นก็ย้ายออกมาอยู่ทางนอกนะครับ อยู่ใน ถนนนี่แหละครับย้ายออกมาจากตลาด ที่กำลังก่อสร้างนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่ง บรรยากาศของตลาดสดนะครับ พี่น้องครับ นี่คือตลาดสดอำเภอเขื่องในนะครับอำเภอเขื่องในจังหวัด อุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของตลาดสดนะครับ พี่น้องแต่ว่าก็ไม่อยู่ ในถนนแบบนี้แหละครับ แบ่งถนน สองเลนนะครับ พี่น้องครับแบ่งถนนสองเลนเป็นตลาดนะครับ โอ้ขายแมลงนะครับ พี่น้องครับ อยู่ถนนสาธารณสุขของอำเภอเขื่องในนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศของตลาดสดนะครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างตลาดนะครับ พี่น้องครับก็เลยย้ายออกมานะครับ ย้ายออกมาข้างนอก เป็นบรรยากาศตลาดสดอยู่ในถนนนะครับ พี่น้องครับ อ่ะโทษด้วยครับ ตลาดสดอยู่แค่นี้บ่ครับ
โอ้สุดนู่นจ้ะ
บ่ไปหนูอ๋อ
ใช
ตลาด่ที่ย้ายออกมามันบ่ครับเนี่ย
ใช่จ้ะ
อยู่ตรงนั้นนะบ่มีแล้วบ่ครับ ตอนนี้มอง
อยู่ตรงนั้นก็มีค่ะ มีตลาดบ่ายสองมีตลาด
มี อ๋อมีเล็กๆน้อยๆบ่
ในอาคาร
แต่ว่าตลาดสดออกมานี่หมดแล้ว
ใช่
โอ้พวกขายพวกปลาปิ้งยังมีอยู่บ่ครับอยู่หั่น
มีเป็นฝั่งนู้นจ้ะ
อ๋ออยู่ในฝั่งโน้นเนาะ
เขายังไม่รื้อจ้ะ แต่ว่าบ่ายสองก็ยังเหมือนเดิมจ้า
อ๋อครับ บ่ครับยามใดล่ะครับเพิ่นสิก่อสร้างแล้วจังสิได้กลับไปโน่น นานบ่
1 ปีจ้ะ
เพิ่นว่า1 ปีบ่ ย้ายออกมาจากตลาดเพิ่นจักเดือนแล้วครับมาอยู่นี่
365 5 เดือนแล้วจ้ะ
อ๋อ5 เดือนแล้วอีกแสดงว่าอีก5-6
5เดือน 6 เดือนแล้ว
เดือนก็เสร็จ
อีกไม่นานจ้าเดี๋ยวก็เสร็จจ้า
ก็ได้ย้ายกลับไปเนาะ
จ้า
โอเคครับขอบคุณครับ
ใหญ่อลังการงานสร้างเลยจ้า
แม่นบ่
แม่นจ้า
เดี๋ยวต้องไปชมแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวผมไปชมตลาดโน่นก่อนนะโอเคครับขอบคุณครับ
ไปชมตลาดฝั่งนู้นจ้าเขาขึ้นหลังคาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
จ้า